ไม่เห็นพุ่งออกมา น้องน้องอยากเห็นไดไอเวลาพุ่งออกมา อ๋อโอเค
จะอยู่กับเขาไปนานๆอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา
ใช่ใช่ครับก็
บรรยากาศวันนี้ค่ะ ก็คือยกขบวนยกโขยง
ครอบครัวมาเลย
ครอบครัวมาเลย
มาเลย
สี่สี่คนมาเลยเป็นไงบ้างคะความ
บนเวที
ชุลมุนวุ่นวาย
เหมือนแมงหวี่เลยข้างบน วิ่งไล่จับ
ก็ พอดีพอพอออกมาปุ๊บเขาเห็นลูกโป่งใสๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นกันตลอดเวลาเลยแล้วแล้วเดี๋ยวนี้คือเวลาพี่ชายเขาทำอะไรน้องสาวเขาจะทำตามเป็นแบบวัยกำลังเรียนรู้ทำมือยังไงเขาก็จะทำมือตามเลยอย่างเงี้ย
สาวๆหนุ่มๆสี่คนนี้ใครถ้าแบบ คุณพ่อคุณแม่ต้องแบบชาร์จก่อนเลยถ้าออกงานต้องแบบดูแลเป็นพิเศษ
ตอนนี้ก็ต้องเอาคนเล็กก่อน
ก็คนเล็กก่อนเพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่างเมื่อกี้เขาอาจจะ ถ้าไม่คว้าอาจจะตกเวทีลงมาเพราะว่าเขาไม่ไม่ดูหรอกว่าเขาจะแบบยืนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ชายก็ เขาเราเขาระวังตัวเก่งขึ้น
เตรียมตัวยังไงบ้างคะกินอิ่มนอนหลับก่อนจะมางานถูกไหมคะวันนี้
ใช่ ต้องให้นอน
ที่นี่นอนแล้ว
ให้นอน
ต้องให้นอนก่อน
ต้องให้นอนกันอย่างแรกเลยเพราะไม่งั้นเวลาเด็กเวลาเขาแบบ
นอนไม่พอ
เกินเวลานอนเขาเออมันจะอองเนอะแล้วมันก็จะแบบ มันจะรวนไปหมดอะไรเงี้ย
แต่ว่าวันนี้ซื้อใจพี่พี่เลี้ยงได้ทั้งหมดเลยค่ะวันนี้
จริงหรือเปล่าซนมากเลยซนจนแบบ ก็ซนเหมือนทุกงานอะเนาะ
ก็เหมือนทุกงานแต่ว่าจริงๆอย่างอย่างไอวากับอัญญาเนี่ยเขาดูจะชอบงานอะไรแบบนี้แบบรู้สึกว่าแบบไม่ได้กลัวคน
เออไม่กลัวคน
แล้วก็ ตอนขึ้นมาเขาก็แบบโบกมืออะไรบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยิ้ม ก็รู้สึกว่าแบบ
เป็นงาน
ก็ดี
เออเริ่มเริ่มรู้งาน
อย่างอย่างไอวานี่คือชอบมากตอนที่เดินออกมาตามตามทางเดินอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นพอนางเริ่มมีสติเป็นของตัวเองแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนพี่ชายเขาเล็กๆก็โอเคนะ
เป็นอย่างนี้เออ
อ๋อกลัวเป็นกลัวเจริญรอยตามเหมือนกัน
คิดว่าก็ประมาณกันแหละ
จริงๆก่อนออกงานแต่ละทีต้องบีบยังไงบ้างสี่คนต้องบีบรายบุคคลไหมหรือว่าบีบเป็นคู่คู่
ก็จะคุยกับเขานะครับจริงๆก็คุยคุยกับพี่ก่อนแหละว่าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันเอ่องานมันจะเป็นยังไงแล้วพ่อพ่อต้องทำอะไรบ้างหม่ามี้ต้องทำอะไรแล้วหนูต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดี
อืม
เขาก็จะแบบอยากไปไหมอยากไปแล้วก็ถ้าไปหนูต้องถ่ายรูปหนูต้องยิ้มนะเมื่อกี้ยิ้มไหมอะ
แล้วปากหมดเลยอ่ะ
<laughs>
ก็คือเวลาแบบว่าอยากเวลาก่อนมาเนี่ยก็คือแบบว่าอยากมายิ้มจะยิ้มนะจะแบบว่าดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาถึงก็แบบ
เออ พอถึงงาน
แล้วแต่อารมณ์เลยครับ
ลืมไปหมด เออแต่วันนี้รู้สึกว่า พอโอเคนะยังหยุดบ้างอะไรเงี้ยถ่ายรูป
อืม
อืมจริงๆบอกพี่ๆยังไงบ้างว่าต้องดูแลน้องๆถึงขั้นไหนหรือยังไง
จริงๆออยก็คุยกับเขาตั้งแต่ตอนก่อนที่จะไปรับน้อง แบบก่อนที่จะไปรับตัวอ่อนดีกว่า ก็จะเล่าให้เขาฟังว่าเออแต่ก่อนหนูเคยมาอยู่ในท้องมามียังไงท้องค่อยๆโตยังไงคือเล่าให้เขาฟังแล้วพอมามีไปรับน้องมาท้องค่อยๆโตเขาก็เห็นว่าท้องค่อยๆโตจริงๆจนวันที่ไปคลอดพอคลอดเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเยี่ยมเขาก็เห็นเลยอะไรเงี้ยซึ่งออยคิดว่าสายใยระหว่างพี่น้องมันมันต้องใช้เวลาในการแบบ
อืม อืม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 
ทำความเข้าใจนิดนึงด้วยความที่เขาก็ยังเล็กด้วยแล้วก็เขาไม่ใช่คนให้กำเนิดเนาะอยู่ดีมีคนแปลกหน้าโผล่เข้ามาอะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆสอนเขาทีละนิดแล้วก็บอกว่าน้องยังเล็กอยู่ต้องเล่นเบาๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือพูดให้แบบ
อืม อืมอืม
ให้มันเหมือนแบบใส่ฝังหัวไปอะว่าต้องรักน้องต้องรักน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่ารักคืออะไรแต่เขาก็รู้แค่ว่าเขาจะมาหอมแก้มน้องนะจุ๊บน้องแล้วพอจุ๊บเราก็จะอุ้ยน่ารักจังเลยเขาก็เลยทำบ่อยเลยอันนี้เขาชอบให้แบบว่าคนเห็นว่าเขาแบบเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ย
เข้าหูเข้าหูทุกวัน อืม อืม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 
แต่สำหรับเราเขาก็ดูแลน้องมากขึ้นนะอย่างแบบคอยดูว่าอะไรที่ไม่เหมาะกับน้องเนี่ยเขาจะคอยแบบเข้าไป
ใช่
อ่าอ่า
แล้วก็ไปห้ามเลย
อ่า
อย่างเขาดูอะไรอยู่ที่แบบหรือพ่อดูอะไรอยู่ที่แบบมันไม่เหมาะกับน้องแล้วน้องเดินผ่านอะไรเงี้ยเขาจะมาบอกให้ผมเปลี่ยนเลยทันทีจริง
จริงเหรอ
คือมันเหมือนที่เขาเคยโดนไง
ใช่
เออเหรอ
สมมติเขาเคยโดนห้ามอะไรอ่ะเขาก็จะคิดว่าน้องก็คือต้องโดนเหมือนกัน
อ่าอ่า
อันนี้ก็คือดูไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะแล้วพี่พิมรู้สึกไงลูกมา shot feel เราลูกเหมือนอยู่ดีมาแบบ
อันนี้ห้าม นะ ฮะก็กำลังเพลินๆ <laughs> อันนี้เราดูอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ไอแพด เครื่องใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้ว
เออเออ
ลูกชายก็มาสะกิด น้องดูอยู่ต้องเปลี่ยนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
เออเหรอ อืม อันนี้คือถึงตัว
มันมีอันนี้น้องดูไม่ได้
อันนี้คือถึงตัวเราเลยไหมเวลาเราบอกเขาว่าอย่าทำ
อันนี้น้องดูไม่ได้ ใช่เราก็บอกดูไม่ได้นะอันนี้ต้องรอให้โตก่อนเขาก็ใช้คำนี้เขาบอก
จริงเหรอ
อันนี้น้องยังโตไม่พอนะ
หรือว่าเวลาเขากินขนมเงี้ยแล้วน้องก็จะมาขอกินเขาจะบอกว่านี่เบบีกินไม่ได้นะเบบียังไม่มีฟันเบบียังเด็กอยู่อันนี้มันเผ็ดๆนะขู่น้องเหมือนที่เราขู่เขาอันนี้มันเผ็ดนะ
พ่อ
เออ รู้สึกยังไงบ้างเวลาพอลูกพูดมาอย่างนี้มันแบบ shot feel มาหรือมันแบบอืม
รู้สึกเหมือนเขา
ตลกดีอ่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาเจ้าเล่ห์แล้วรู้สึกว่าเขาแบบว่า
เออ
เอ๊ะ
เออเออ
เขาคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กก็ไม่ได้
ไม่น่าจะพูดได้ขนาดนี้
ตัวเขาเองก็ไม่ได้กินเผ็ดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีเขาพูดเรื่องแบบว่าไม่อยากให้น้องกินอันนี้เขาจะอ้างว่าแบบมันเผ็ดนะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขากินช็อกโกแลตอยู่แล้วเรายังไม่ได้ให้ลูกน้องสาวเขากินช็อกโกแลตอะไรเงี้ยผมจะบอกน้องว่า
อืม อืมอืม อืมอืม
อันนี้มันเผ็ดนะอันนี้มันหวานนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมแสดงว่าพี่ออยพี่วิมก็คือโล่งใจตรงที่ว่าเขาผูกพันและเขารักน้องมากเรื่องตรงนี้ไม่กังวลเลยก่อนหน้านี้กังวลมาก่อนที่รู้สึกว่า เขาโตขึ้นมา
ก็ไม่ได้ไม่ได้กังวลค่ะแต่ว่าจะกังวลในเรื่องว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาถูกแบ่งความรัก
แบ่งความรัก
อ่าอ่าอ่า
ไหม ว่าเราดูแลน้องมากอะไรเงี้ยเราก็จะไปเปิดคลิปเก่าๆให้ดูว่านี่แต่ก่อนมามีทำแบบนี้นะหนูดูไว้เลยหนูมามีทำอะไรให้น้องนะมามีทำให้หนูมาหมดแล้วอะไรเงี้ยพูดไปเรื่อยๆให้เขาแบบว่าเขาลืมไปแล้วแหละที่เราเคยทำให้เขาอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ให้เขาเห็นว่าที่เราทำให้น้องเนี่ยเราเคยทำให้เขานะใช้ใช้วิธีพูดเอาหรือว่าเวลาเราเจอคลิปใน TikTok อะไรเงี้ยมาดูมาดูนี่ตอนหนูเป็นเด็กนี่มามีเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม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 เหมือนพี่ออยเขียนทฤษฎีการเลี้ยงลูกขึ้นมาโดยเฉพาะของเราเลย
เปิดตำราได้เลย
เออ
เออมันมันมันเป็นอะไรบางทีมันก็เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คิดอะไรออกก็รีบทำไปก่อน
อ่าอ่า
แล้วบางทีบางทีพอเวลาเราทำออกไปแล้วรู้สึกว่าอันนี้ดีอ่ะเราก็จะทำไปเรื่อยๆแต่
อ่า
บางทีพอพูดออกไปแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันมันไม่ work เหมือนกับเราคุยแล้วสมองมันทำงานไปด้วยอ่ะ
คือคุยคุยด้วยคุยคุยคุยกันเองเหรอซ้ายกับขวาเหรอ
ใช่พอเราพูดพูดแบบอย่างนี้มันไม่ได้ว่ะจะต้องรีบหักอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันส่วนใหญ่มันจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
อ่ะพี่เลี้ยงโซเชียลมันยังมีความกังวลกับเราไหมกับการที่ว่าอันนี้ห้ามนะไม่เหมาะสมกับทางที่เราสึกลองแล้วแล้วมันเหมาะกับลูกเรา
เดี๋ยวนี้น้อยเนอะแทบจะไม่เห็นอ่ะ
อันนี้ก็
อืมอืม
เรามีลูกสี่คนแล้วใครจะมาสอน
<chuckles>
มาดูซิกแพคพ่อบีมหมด
แล้วก็มีแบบว่า มีคนคอยมาบอกสมมติว่ามีมีคำพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มันไม่ใช่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่าง
<laughs> เออ อ่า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 
ก็จะมีคนมาปลอบแทนเราอย่างเงี้ยเราก็บางทีเราก็ไม่ได้แบบว่า
อ่าอ่าอ่า จริงๆระหว่างทางมันมันมันต้องอะไรนะ อัดอั้นไหมถึงว่าอะไรนะต้องเก็บไว้มาไม่ไม่แสดงออกมามากหรือว่ายังไงเพราะว่าผลลัพธ์มันแสดงว่าเราเลี้ยงมาถูกวิธีตามสไตล์
อ๋อ มันก็มีถ้าเกิดถ้าพูดอย่างนี้มันก็จะย้อนกลับไปตอนสมัยที่เราทำโทษลูกคนโตตอนที่เขาเล็กๆเข้าไอวาอัญญาอย่างเงี้ยเราจะเอาเขามากอด
ลูกเรา อ่าเข้ามุมอ่ะ อ่า
คนเขาก็จะมองว่าวิธีการกอดมันเป็นการแสดงความรักไม่ใช่การลงโทษเดี๋ยวเด็กจะสับสนอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ย คนคนเห็นด้วยกับวิธีการของเราว่าเออมันเป็นวิธีการที่มันไม่รุนแรงแล้วมันก็ทำให้เด็กรู้ว่าการจำกัดการเคลื่อนไหวอ่ะ
อืมอืม
มันเป็นการทำโทษนะอะไรเงี้ยเอาว่ามันก็เป็นการลงโทษที่มันแบบ ลูกก็จะไม่รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รัก เพราะว่าว่าการตีหรือว่าดุเขาเสียงดังๆอ่ะบางทีเด็กเขาจะรู้สึก
อืมอืม อืมอืมอืม
ด้วยน้ำเสียงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาว่าก็เอามากอดซะแล้วก็พูดระหว่างกอดก็พูดไปสอนเข้าใจไหมจะทำอีกไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอีก
อืม อืม อืมอืม <chuckles> แสดงว่าก็มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะ
เหมือนจะดี
หรือว่าเขาดูในชีวิตประจำวันใน YouTube ที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาดูแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เอาไปสอนไปเลี้ยงลูกแบบที่เราทำนะอะไรเงี้ยแล้วบางคนเขาก็จะบอกว่ามันดี คือออยก็ดีใจแหละถ้าสมมติว่าอะไรที่มันตรงกับจริตของคนที่เขาดูเราแล้วเขาไปทำตามแล้วมันได้ประโยชน์อย่างเงี้ยเราแต่ว่ามันก็คือวิธีการเลี้ยงลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันเป็นการที่จะ สอนให้คนอื่นที่เขาดูเราเลยมันไม่มันไม่ใช่แบบเรียนที่จะให้คนอื่นดูแต่มันเป็นชีวิตเรา
อืมอืม
ถ้ามัน
จริง
ว่ามันเราว่ามันต้องปรับไปเพราะว่าเด็กทุกคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ๆใช
อื่ ม
คนก็อาจจะรับกับการลงโทษแบบนี้ไม่ได้หรือว่าบางคนอาจจะแบบไม่เหมาะอาจจะแบบต้องต้องแรงกว่านี้หน่อยนึงหรืออะไรเงี้ยมันแล้วแต่เราก็ต้องดูว่าแบบเด็กๆเป็นยังไงด้วย
อืม อืม อืม
พี่บีมค่ะอีกหนึ่งเรื่องเอ่อล่าสุดเหมือนแฟนคลับพี่บีมเข้าไปแบบช่วยคุณพ่อทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าคนก็มาแบบ
ชื่นชม
ชื่นชมอีกแล้วว่าแบบเออแบบว่าเนาะเขายังแบบ
อืมครับ ก็ ก็ก็ดีก็จริงๆก็คืออย่างอย่างที่บ้านบิ๊กเองก็มีการปรับ
ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ปรับบ้านให้แบบเหมาะกับการที่แบบว่าคุณพ่อจะใช้ชีวิตอยู่ เรียกว่าแบบ
ได้สะดวกขึ้น
ได้สะดวกขึ้นเออแล้วแล้วแฟนคลับบิ๊กก็เข้าไปช่วยอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ผมว่าดีมันมัน มันคือมันเป็นความผูกพันที่แบบว่าไม่ไม่ไม่สิ้นสุดนะ
เออ
พูดเหมือนเข้าสโลแกนดอน <laughs> แต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเออ
แล้วคุณพ่อก็จะไม่เหงาด้วยไง แล้วก็เท่าที่ทราบอะค่ะ
อืม
คือนอกจากแบบเขาเข้าไปจัด จัดระเบียบในบ้านให้คุณพ่อได้แบบใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นแล้วอะก็ยังมีคิดว่าเขาจะจัดทริปอะไรพาคุณพ่อไปเที่ยวด้วยนะ
อ่า
อ้าวเหรอ
ไปไหว้พระทำบุญอะไรเงี้ยเผื่อคุณพ่อเหงา
ใช่
อืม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 
พาพ่อไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีก็มันทำให้แบบว่า
อืมอืมอืม
รู้สึกว่าคนคนที่แบบว่ามีอายุเนาะแล้วแล้วก็เหงาเหงาเนี่ยมันมีคนไปหามีลูกหลานมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดี
จริงๆพี่บีมีการสื่อสารกับแฟนคลับไหมว่าสิ่งที่เขาทำไปหลายคนชื่นชมว่าเนี่ยแหละคือแฟนคลับจริงๆที่มาตั้งแต่แรกสนับสนุนทุกอย่างเนี่ยเราได้ถามเขาว่าทำไมทำเพราะอะไรหรือยังไงหรือเขาเคยมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำทำไม อืม
ไม่ไม่เคยไปถามเขาจริงๆมันเป็นแบบ
อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะก็ไม่รู้จะเราจะแบบ
อืมอืมอืม
question อะไรกับสิ่งที่มันมันดีๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็
อืม
ก็ เราก็เพียงแต่บอกเขาแหละว่าถ้าเผื่อเราต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือว่าเราเรามีมีอะไรที่แบบว่าเราเราสามารถช่วยได้ก็ก็บอก
อืม
หรือมีงานมีอะไรเราก็ประชาสัมพันธ์พร้อมพร้อมที่จะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาเอา เอาอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะพี่แดนค่ะที่แบบถอดเสื้อแบบออกมาแล้วแบบเท่มากเลยค่ะซิกแพคแน่นพี่บีมคะวัยนี้คือเรารู้ไหมคะว่าเขากำลังฟิตหุ่นอยู่
รู้ก็ไปเล่นด้วย
หรือไปฟิต
โค้ชเดียวกันนี่โค้ช
กันเนี่ย
ใช่ไหมไปฟิตด้วย
เดียวกันนี่
ใช่ก็ไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันแล้วยังแบบบางบางทีก็ยังไปยกด้วยกันเลยแบบว่ารอบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วกับเพื่อนกันแล้วก็คือ
กัน
เอ่อพูดตรงก็คือผมแบบเป็นคนแนะนำแนะนำแนะนำเทรนเนอร์คนนี้ให้ด้วย
อ่า แปลว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็กำลังตามตามเรามาเลยหรือว่าไปพร้อมกันอย่างนี้อยู่
ที่ผมไปเล่นก่อนเขาแบบไม่ไม่กี่เดือนพอดีช่วงที่ผมไปเล่นก่อนอ่ะคือเราคุยกันก่อนแล้วแหละว่า สนใจไปเล่นด้วยกันไหมอะไรเงี้ยตอนแรกที่เราที่เราคุยรู้สึกว่าจะคุยที่งานคอนเสิร์ต
อ่า
อาร์ เอส Grammy
อ่
แบบเพ
อืม
า
ราะว่าตอนนั้นน้องเขยผมลงรูปแบบว่าโหมาโชว์ซิกแพคอะไรเงี้ยเราก็เลยคุยกันแบบเฮ้ยพี่รู้จักคนนี้นะแล้วแดนเขาบอกเออพี่ผมอยากไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยบอกว่าผมก็ไปนัด ทีนี้พอนัดเสร็จแล้วช่วงนั้นแดนเขาแบบว่ามีอะไรที่ต้องทำกับเออมีมีงานแหละต้องปิดงานใช่มีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่สะดวกผมก็เลยไปเล่นก่อน
อืม มีโปรเจกต์ อ่า
ผมก็ไปเล่นก่อนสัก สักสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ตามการถ่ายรูปเลยแหละ
อ่า
พอผมถ่ายแล้วสักพักหนึ่งแดนก็โพสอะไรเงี้ยนั่นก็คือแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าผมเล่นก่อน
อืม อืม
มันต้องแบบโชว์พร้อมกันแล้วไหมคะพี่บีม
เราก็เห็น
คู่กันไหม
อืม
จริงๆอะตอนแรกอะเรา
เออ
plan ว่าเราอยากจะแบบถ่ายรูปพร้อมกัน
หลายคน
เออ
ก็ติดต่อหัวหนังสือเลยนะฮะถ้ามีใครสนใจ
คาดหวังว่า อ่าหลายคนนึกว่าคาดหวังเป็นหน้าบัตรคอนเสิร์ต
<laughs>
หน้าบัตรคอนเสิร์ตเหรอ
เออดี ทู บี ต้องกลับมาอีกทุกมาทุกปีนะ
อ่างั้นก็ติดต่อทาง อาร์ เอส Music นะครับ
อ่าแสดงว่าคือปรากฏการณ์ใหม่ของบอยแบนด์เลยนะ
แต่พ่อต้องถอดนะ
จริงเปล่า
ดูโอนะ
เออ
โอ้
ถ้าอย่างนั้นบนเวทีต้องเห็นนะถ้าจะต้องนำอ่ะ
อ่าต้องฉีกนะคะ
ต้องฉีกเหรอ
เออ
ก็ก็เอ่อ ถ้ามีถ้ามีนะผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นแบบว่าโชว์หนึ่งที่จะทำให้แบบกรีดการได้อะแต่แต่เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันเพราะว่าตอนนี้หลังจากที่โพสต์รูปไปวันเกิดก็เราก็กินตามสบายมากขึ้น
มันต้อง ยากมามาสตาร์มายากมาถ้าจะต้องให้มันอยู่
เอาจริงมันก็ยาก ปกติแล้วเราก็ไม่ได้เน้นโปรตีนไม่ได้เน้นอะไรมากเรากินเหมือนที่ปกติที่เราเคยกินมาก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตธรรมดาอย่างนี้แล้วกันแต่ว่าก็ยังแบบไปออกกำลังกายมากไป
อืมอืมอืม
cardio บ้าง
อืม
ดีใจยังไงบ้างคะที่แฟนๆยังบอกว่าพี่แดนพี่บีมไม่เปลี่ยนเลยทั้งรูปร่างหน้าตา
ผมพยายามผมอยากให้เขาบอกกูเปลี่ยนไปเยอะมากทำไมไม่เข้าใจ
อ๋ออยากให้มีคำนี้เหรอคือทำมาขนาดนั้นเหมือนเหมือนทำศัลยกรรมอยากให้ดวงว่าเปลี่ยน
เออไม่เปลี่ยนตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออยังวัยรุ่นอยู่ใช่
วัยรุ่นเคยวัย
ใช่แล้ว อ๋อยังดูเนี่ยอยู่เสมอพี่เขาบอกว่า
วัยรุ่นเคยมีมั้ยวัยรุ่นเคยมีซิกแพคมั้ยพี่ออยเคยเห็นมั้ย
เคยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเล่นละครจุดนัดพบอะช่วงนั้นเขาก็เข้ายิมเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีเทรนเนอร์ก็จะมีแบบว่ากล้ามไหล่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ่า อ่า
กล้ามไหล่แต่ว่าช่วงนั้นเรา
แต่ว่าซิกแพคอะยังไม่มี
เราไม่ได้คุมอาหารเราไม่ได้แบบว่า cardio ที่ถูกต้อง
อ๋อ อ่า ลูกๆตกใจไหม
ไม่ไม่ตกใจลูกๆบอกว่าพ่อพ่อเหลือแต่โครงกระดูก พ่อพ่อมีแต่กระดูก
โดนช็อตอีกแล้ว
แสดงว่าสองคนนี้คือ พี่คือ shot feel พ่อตลอดเลย เออ
ใช่
แล้วพอเห็นพ่อถอดเสื้อถ่ายรูปบอกว่าพ่อโป๊ พ่อโป๊โป๊โป๊มาก
เออพอเราลูกลูกเราพูดกี้เรารู้สึกไงยิ้มดีใจหรือว่าหืม
ก็ตลกดีก็ตลกดี
เออ
แต่เวลาเขาไปดูบีมอยู่ในฟิตเนสเขาก็ไปเห็นคนอื่นยก weight อะไรเงี้ยเขาบอกว่าน้องพีอยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวตอนโตน้องพีจะมาเล่นแบบนี้
ก็ไปเล่นบ้าง โอ้โห
แต่ผมว่ามันเป็นเทรนด์นะผมว่าแบบดาราในยุคนี้หรือยุคต่อต่อไปอ่ะ คือมันต้องเป็นแบบสิ่งที่ต้องทำเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่า
ก็ไม่แน่เผื่อเล่นเล่นไปแล้วเดี๋ยวเราเราไป ไปอะไรตอนนี้เขาคิดอะไรนะที่แบบต้อง drink ต้องอะไรนะ
อ๋อบาร์โฮสเหรอ
เขาจะทำจะติดต่อคุณต้นหอมเหรอ
เอาเลยพี่
เขาอยากจะไปเหรอ ไปมาเมื่อวาน
เพิ่งไปมาเลย
ไปบาร์โฮสเหรอไปไปไปเราประมูลดิ้งเหรอ
นี่เราถ่ายถ่ายแล้วก็โอ้โหพี่บอยเพราะว่าบอยบีบอยใช่ไหมบีบอย
อ่าบอย อ่าพี่บอยสองร้อยอ่า
บีบอยบีบอยก็เจอก็ก็ไปเล่นด้วยกัน
ร้อยร้อยหนึ่ง พี่นัทอ่าพี่นัทสองร้อยอ่า
อ่าแล้วถ่ายถ่ายไปแบบเฮ้ย
ไม่รู้
จริงๆพี่ออย
แล้ว
<laughs>
ห่วงมั้ยถ้าคนติดต่อมาอยากให้ถ่ายเซ็กซี่คู่กับแดนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโชว์แบบ
แต่ ไม่ห่วงเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยใส่เสลี่ยงไทยไปส่งเลย
ถ้าพี่บีมไปนี่ห้าร้อยดิงได้นะคะ
เออแล้วถ้าไปยืนหน้าเออแฟนคลับกรี๊ดเลยนะ
เปย์โดยพี่ออยค่ะ
ห้าร้อย ห้าร้อยดิ้งแบ่งฉันหรือเปล่า
<laughs>
อ๋อไปหักหัวคิว
ไปเก็บไปเก็บ
ไปเก็บหัวคิว
ไปเก็บตังค์
แสดงว่าพี่แสดงว่าพี่บีมก็อยาก
เอาหมดเลย
แสดงว่าพี่บีมก็อยากไปยืนเหมือนบีบอยบ้าง
แบบผมถ่ายถ่ายดูแล้วมันก็แบบรู้สึกว่าแบบ
อ่ะ
เออเดี๋ยวนี้มันก็แปลกๆนี่นะ
อ่ะสมมติสมมติถ้าเราไปยืนเรากังวลไหมว่า ระดับบีมกวีกี่ดิ้ง
เราจะได้กี่ดิ้ง
กลัวสิ
ผมก็ให้เมียไปด้วย
ต้องให้ออยไปแบบ
บอกว่าคอยแบบว่า
เออ
คอยยกคอยยกมา
ดันหน่อยดันหน่อยคอยยกให้หน่อย
เอายกก่อน
ใช่ไหมคอยดัน
อ่ะ อ่ะแล้วถ้าพี่ออยเป็นลูกค้าพี่ออยคิดว่าอย่างพี่บีมเนี่ยเราจะกี่ดิ้ง
ต้องพัน drink ไหมคะ
ว้าย
พัน drink นี่คือได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่พูดสูงไว้ก่อนเพราะว่าทุกดิ้งอยู่ที่พี่ออยค่ะ
เพราะว่าก่อนออยเห็น ห้าร้อย drink เขาได้ห้าแสนนะถ้าพัน
อ่า
drink ก็ต้องล้านหนึ่งถูกไหม
อ่า
ก็ดิ้งละดิ้งละสามร้อยอ่ะ
อ่า
drink ละสามร้อยหรอ
มาทำไมทำไมคุยเรื่องนี้ทุกคนออกรถออกชาติกันหมดเลยอ่ะดูแบบ
ไม่ก็ดูพี่บีมอยากไปไงรู้สึกว่าเออ
สนับสนุน
เรา entertain ได้ไหมครับเรามาต้องคุยกับอันนี้นะ entertain ได้ไหม
ไม่เก่งละสิ
ครับผมอาจจะแบบไปยืนแล้วก็แบบว่า
อ้าว
หรือว่าห่วงเราห่วงนิดนึงหน่อยได้ไหมห่วงห่วง
เออ
ของนิดนึงหรอ
หน่อย อ๋อห่วงนิดนึงเพราะว่าเขาคงซิกแพค
นี่แหละเขาเป็นคนแบบว่าแบบตอนขับรถมาเขาก็แบบว่าโหดูสิ นี่คนนี้ได้เท่านี้พี่บอยก็ไปนะเนี่ยดูสิ
นี่พี่บอยก็ไปนะเนี่ยเห็นไหมนัดเทพก็ไป
เส้นทางอาชีพแบ่งสามีเหรอ
ว่างๆไงว่างๆลูกหลับแล้ว
เออเออ เอาลูกกลับแล้วไปได้ไปไปแบบจอยๆเหรอ
แต่ตัวท็อปก็จะมีชื่อสองพยางค์นะเราพี่พี่
อ่ะพี่บีมคิดชื่อตัวเอง
เออพี่พี่ออยตั้งให้ก็ได้
เออ เพราะอย่างพี่นัทเขาเป็นน้องเมลอนน่ะอันเนี้ยอันนั้นบีบอย
อ่าซีโร
ซีโร่
เอ่
อะไรดีอ่ะ นึกไม่ออกเลยตอนนี้มันเร็วเกินไป
สกุลพิเศษนางหอยก็เป็นเฮนรี่
อ๋อเหรอ อ๋อเฮนรี่หอย
ใช่
บิมบี้บิมบี้ได้ปะ
บิมบี้บ้าบิมบี้ได้ไหมพี่ออย
เออ มันต้องออกแมนแมนแมนหน่อยนิดนึงแบบจะดูแบบว่าน่าค้นหา
อืมบิมบี้
อะไรอะยังคิดแบบว่าคำเด็ดๆไม่ได้
แซมสันอย่างเงี้ยเหรอ
อ่
เหรอ
แซมสันอย่างเงี้ยเหรอ
า
แซมสัน
โอ้โหหน้าตีแล้วขนาดนี้
แต่เรามีไม้เด็ดใช่ไหม
ฮะ
เรามีไม้เด็ดใช่ไหมถ้าเราไปแล้วแบบ
ผมไม่รู้มันเรียกว่าไม้หรือเปล่าแต่ว่า
เป็นงานแล้วเดี๋ยวติดต่อให้
ทำไมดูไหลลื่นจังเลยอะ
เออ
เดี๋ยวบอกพี่หอม
เออ โอเค
แจ็คกะลีนเราต้องไปเลย
โอ้ยนี่ไปตลอดเลยจ้ะ
ไปทุกรอบค่ะ
เออ
เออ
แต่พี่บีมดูจริงจังยิ่งกว่านะดูเริ่มเครียดแล้วเนี่ย
นะ
เดี๋ยวเขาติดต่อมาเขาไม่กล้าไปหรอก
ดูเล่นดูเล่น
เออแต่ถ้าถ้าถ้าเขาดิวมาให้ไปขำๆไปมะไปเป็นเซเลบแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่แน่นะคิดดูก่อน
ขอกลับไปปั๊มหุ่นอีกรอบ
ก็ไม่แน่นะ ก็ดูน่าสนุกดีนะมันดูแบบว่า
ใช่มันขำๆก็แค่ยกดิงอย่างเงี้ยอะไรจะก็ลองสิ
แล้วพอได้ตอนแล้วยังไงต่อพอสมมติเราได้แล้วยังไงต่อ
แล้วเขาจะเขาจะเขาจะไงอ่ะ
ลงไปหา
ไม่ก็ลงไปหาแล้วก็ไปยืนคุยอย่างนี้ไง ยืนคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ยืนยืน entertain ไงครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหัดไปชงชงนู่นชงนี่ให้
อ๋อเสิร์ฟลองแบบว่าเออ
เด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
คุยอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างสบายดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวติดต่อไปเขาบอกว่าเออช่วยไปยืนสับตรงนี้ก่อนนะคะในห้องน้ำอ่ะเราได้
อันนั้นไม่ได้แล้วตั้มตั้มเดอะสตาร์ซ้อมแล้ว
ตาม
แบบตาม
นัด
ขาดเด็กรับรถเพราะว่าพี่บอยเขาได้ร้อยดิงแล้วเขาไม่เป็นเด็กรับรถแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เออ
เกินเกณฑ์
เออเมียจะฝากถึงต้นหอมมาถ้าจะต้องไปอ่ะ
เห็นกับว่าลูกเคยไปเล่นด้วยกัน
เออ
ถ้าว่างๆก็มามาชวนไปได้
ตี
แสดงว่าในใจคิดนะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ อันนี้ก็ถามไปเรื่อยเลยอ่ะแล้วก็แบบว่า
เออโอเคโอเคขอบคุณ
แล้วพูดว่าอะไรไม่เอาอย่างเงี้ยเหรอที่รักไม่ได้ที่รักเธอต้องสู้สิ
เออมันต้องลองงานใหม่ๆ
ไปเลย
ถึงถึงพี่หอมแน่นอน
เออ ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ใช่เราทำทุกอย่าง
อ่ะขอบคุณดอนไลน์มากๆนะครับ
เอาเรียบร้อย
ครับ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะร้องเพลงกัน อ่ะพ่อพ่อส่งส่งให้ส่งให้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อจะ